พลังสัมผัสแห่งทองคำ พิธีกรรมเรียกทรัพย์ใน แปด วัน ที่คุณต้องลอง คุณเคยรู้สึกไหมว่า เงินทอง ความมั่งคั่ง และสิ่งหรูหราทั้งหลาย ดูเหมือนจะไหลผ่านมือคุณไปอย่างรวดเร็วเหมือนทราย หากคำตอบคือใช่ ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ Midas Touch Spell พิธีกรรมเรียกเงินเรียกทอง ที่อิงหลักพลังจิต และการตั้งเจตนาอย่างมีพลัง เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ขั้นตอนง่ายๆที่ทรงพลัง หนึ่ง ยืนรับแสงแดดยามเช้า เปิดใจรับพลังจักรวาล สอง ยกมือขึ้นรับแสง พร้อมกล่าวว่า The gold of the sun is in my hands, and all it touches is mine. แปลว่า ทองคำแห่งดวงอาทิตย์อยู่ในมือของฉัน และทุกสิ่งที่สัมผัสกลายเป็นของฉัน ทำซ้ำ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สาม จินตนาการแสงทองล้อมรอบตัวคุณ ให้รู้สึกว่า พื้นที่รอบตัวเต็มไปด้วยพลังของความมั่งคั่ง ทำต่อเนื่อง แปด วัน เพื่อเปลี่ยนพลังงานการเงินของคุณ ให้ดึงดูดโชค ลาภ และโอกาสที่หรูหรา พลังของคำพูด บวกพลังของแสง บวกพลังของจินตนาการ เท่ากับการเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงได้ผล เพราะจักรวาลตอบสนองต่อความถี่ของความรู้สึกและพลังงานที่เราส่งออกไป การผสมผสานระหว่างแสงแดด พลังชีวิต มือ คือเครื่องมือในการลงมือทำ และคำประกาศ คือการสร้างสนามพลังใหม่ให้กับชีวิตของคุณ บางครั้ง เราเฝ้ารอปาฏิหาริย์จากภายนอก จนลืมไปว่า มือของเราเองนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พิธีกรรม Midas Touch Spell ไม่ใช่แค่การขอพรจากจักรวาล แต่คือการเปิดใจ เปิดพลังงาน และปลุกศรัทธาในตัวคุณเอง ทุกคำพูดที่เอ่ยออกมา คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึก ทุกแสงที่ส่องลงมือคุณ คือพลังงานแห่งจักรวาลที่กำลังตอบรับ เมื่อคุณลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น คุณจะเริ่มรู้สึกว่า อะไรบางอย่างเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยห่างไกล กลับเข้ามาใกล้ สิ่งที่เคยฝัน กลับกลายเป็นจริงทีละนิด ขอให้มือคุณเปล่งประกายดั่งทอง ขอให้ใจคุณแน่วแน่ดั่งแสงอาทิตย์ และขอให้ทุกสัมผัสของคุณ ดึงดูดแต่ความมั่งคั่งและโชคลาภไม่รู้จบ เพราะพลังแห่งความมั่งคั่งอยู่ในมือคุณแล้ว ลองเลยวันนี้ แล้วคุณจะประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงใน แปด วัน ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่คือพลังจิตที่ทรงอานุภาพ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการออกแบบพลังงานด้วยมือคุณเอง วันชัย ประชาเรืองวิทย์